We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะ กลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งพี่หนอนแก้วเหมือนเช่นเคยค่ะ
พี่หนอนแก้วมาแล้วจ้า
วันนี้นะคะเดินทางเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะ ทั้งครูออสและก็พี่หนอนแก้วจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของฤดูหนาวค่ะ จะหนาวขนาดไหนจะเป็นยังไงนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราตามพี่หนอนแก้วไปดูได้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ฤดูหนาวจะเริ่มกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แรงลมและการเคลื่อนที่ของลม อากาศหรือว่าลมมีการเคลื่อนที่ เด็กๆลองสังเกตดูไหมคะ เมื่อมีลมพัดผ่านจะทำให้เด็กๆรู้สึกเย็นค่ะ เมื่อลมพัดผ่านแล้วจะทำให้สิ่งของต่างๆเคลื่อนที่ค่ะ เช่นต้นไม้ ใบไม้ก็จะปลิว หรือว่าถ้ามีลมแรงต้นไม้ก็จะเอ็นไปตามแรงลมค่ะเด็กๆ สภาพอากาศในฤดูหนาวอุณหภูมิจะลดลงทำให้อากาศเย็นค่ะ ในฤดูหนาวจะมีลมพัดแรงนะคะ ในบางพื้นที่ก็จะมีหมอกหนาทึบค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือของประเทศไทยอากาศจะหนาวมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆก็ได้รู้จักฤดูกาลทั้ง3ฤดูกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาวนะคะ ทั้ง3ฤดูนี้เด็กๆชอบฤดูอะไรมากที่สุดคะ เอาละค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วจะมาชวนเด็กๆไปดูวิธีการปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆกันนะคะ ก็ขอให้เด็กๆได้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ครูออสและพี่หนอนแก้วนะคะ จะต้องอำลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ครูออสหนาวมากเลยนะคะครูออสจะหาเสื้อหาผ้าพันคอมาทำให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ พี่หนอนแก้วคะลาเด็กๆได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่หนอนแก้วไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Happy New Year. We all like figgy pudding.